สวัสดีครับผมบอสนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับรถทดลองขับป้ายแดงไมล์น้อยสภาพดีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเบนซ์มือสองรถเบนซ์สภาพดีพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะครับผมมาเริ่มต้นกันด้วยคันแรกกันเลยครับสำหรับคันด้านขวาครับตอนนี้เทรนด์กำลังมาแรงเรื่องของรถไฟฟ้านะครับคันนี้จะเป็น EQS ห้าร้อย โฟร์ แมติก เอ เอ็ม จี Premium นะครับผมตอนเป็นรถใหม่คันนี้ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดล้านสองแสนบาท แต่ว่าคันนี้นะครับขายเพียงแค่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมถูกกว่ารถใหม่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็สำหรับสีนี้เป็นสีน้ำเงิน จะได้อารมณ์ two-tone นะครับเวลาโดนแสงก็จะออกเป็นสีน้ำเงินเวลาดูในที่มืดก็จะออกดำนะครับผมคันนี้สภาพเดิมทั้งคันนะครับผมไมล์วิ่งมาน้อยมากๆเลย สำหรับภายในตัวนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light Welcome ต้อนรับเรานะครับ คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่พันแปดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองสำหรับรายละเอียด warranty เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับผม เรามาดูกันที่คันต่อไปกันเลยครับ สำหรับคันต่อไปนะครับคันนี้จะเป็น S ห้าแปดศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Premium นะครับคันนี้ตอนเป็นรถใหม่ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับแต่คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ กิโลคันนี้นะครับภายนอกจะเป็นสีเทา Selenite Grey นะครับแล้วก็สำหรับด้านในจะเป็นเบาะสีดำใครที่ชอบโทนเรียบหรูนะครับดูแลรักษาง่ายต้องเป็นคันนี้เลยครับไมล์หกร้อยเก้าสิบโลคันนี้ราคาเพียงแค่ หกล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ S-Class คันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับ เราขยับไปดูไซส์เล็กลงกันบ้างนะครับผมคันต่อไปจะเป็น E สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมตอนเป็นรถใหม่ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองหมื่น บาทแต่คันนี้นะครับขายเพียงแค่ สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมถูกไปกว่าเกือบหนึ่งล้านบาทเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับภายในก็จะเป็นสีดำเหมือนกันสำหรับเลขไมล์ของคันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม warranty เดี๋ยวขึ้นมาให้ด้านล่างนะครับ สำหรับคันต่อไปก็จะเป็น C-Class รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์หก รุ่นนี้เป็น C สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับคันนี้ก็จะเป็นสีดำภายในสีแดงนะครับคันนี้รถใหม่อยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาทแต่สำหรับคันนี้ขายเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิโลเท่านั้นเองสภาพนะครับเหมือนรถใหม่ทุกประการเลยนะครับรถเราทุกคันสภาพสวยทุกคัน เรามาดูคันต่อไปกันบ้างครับ สำหรับคันต่อไปนะครับคันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่กำลังจะยุติการผลิตแล้วนะครับนั่นก็คือ CLS ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทแต่ว่าคันนี้นะครับขายเพียงแค่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวภายในสีดำ นะครับสำหรับ CLS ห้าสิบสาม คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลสภาพสวยๆเลยนะครับ เรามาดูคันต่อไปกันบ้างครับ สำหรับคันต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตนะครับผมก็คือ รวบรวมความสปอร์ตความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียวนะครับแล้วก็เน้นใช้งานประหยัดน้ำมันต้องเป็นคันนี้เลย GLC สองสองศูนย์ ดี โฟร์ Matic Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับรถใหม่ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แต่สำหรับคันนี้ขายเพียงแค่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้จะได้เป็นสีขาวเบาะสีแดงด้วยนะครับสำหรับตอนที่เป็นรถใหม่รุ่นนี้เนี่ยหายากแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับรถสีขาวเบาะแดงสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วขยับไปดูบอดี้เดียวกัน แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของ performance เครื่องยนต์แรงๆนะครับความสปอร์ตดุดันต้องเป็นคันนี้เลย GLC สี่สิบสาม โฟร์ Matic Coupe คันนี้นะครับบอดี้จะเหมือนกับคันเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าจะได้เครื่องเป็นเบนซิน วี หก นะครับผม bi-turbo คันนี้จะให้แรงม้าสูงถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเลย ใครที่ชื่นชอบความแรงความสปอร์ตต้องขยับมาเป็นคันนี้เลย รถใหม่นะครับขายอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะครับขายเพียงแค่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คันนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับ Mercedes เอ เอ็ม จี จะเป็นภายในสีดำแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับเลขไมล์ของ GLC สี่สิบสาม คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองพันแปดสิบ กิโลเท่านั้นเอง เท่านี้ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอยู่อีกตึกหนึ่งมีเยอะมากๆเลยนะครับ อีก สี่ คันเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาต่อกันอีก สี่ คันด้านหลังของผมนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น A200 เอ เอ็ม จี Dynamic Facelift นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาปลดขายกันแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับผมจากราคารถใหม่นะครับอยู่ที่สองล้านสามแสนสองหมื่นนะครับคันนี้ขายเพียงแค่สองล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้ก็ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หกพันสามร้อยหกสิบ กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะครับสำหรับ คันต่อไปก็จะเป็น เอส ยู วี Compact Car เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นเครื่องแรงนะครับผมก็คือสำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์ไซส์กระทัดรัดนะครับเครื่องยนต์แรงๆคล่องตัวนะครับขับขี่สนุกทุกการใช้งานต้องเป็นคันนี้เลย GLA สามสิบห้า โฟร์ Matic ครับผมคันนี้นะครับรถใหม่ราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนแปดหมื่น บาทนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับขายเพียงแค่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นสีดำเหมือนกันนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้ GLA สามสิบห้า วิ่งมาเพียงแค่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับผมรถของเราเป็นป้ายแดงทุกคันครับดอกเบี้ยไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกคันนะครับเรทเดียวกับรถใหม่เลยสำหรับ S-Class อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็น S สามห้าศูนย์ ดี Exclusive นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ เจ็ดล้านห้าหมื่น บาทคันนี้นะครับขายเพียงแค่หกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคันนี้จะจะเป็นสีดำนะครับภายในก็จะเป็นสีเบจก็จะดูสะอาดตาคลีนตาเลยนะครับผมจะดูสะอาดมากสำหรับเลขไมล์นะครับ S-Class คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สี่พั พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสภาพใหม่มากๆเลยเบาะนี่ยังไม่มีการเลอะเลยนะครับผม และสำหรับคันต่อไป เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ของเรา Mercedes AMG GLE ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับ คันนี้นะครับ ราคารถใหม่อยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับ แต่คันนี้ขายเพียงแค่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันครับ สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสภาพของเราดีทุกคันแน่นอนนะครับ และเรายังมีอีกหนึ่งคันนะครับผมพอดีรถไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น CLS สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Premium นะครับผมจะเป็นสีบรอนซ์เงินแต่ผมจะขึ้นรูปแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับอีกคันนะครับจะเป็น GLC สามร้อย อี โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ถึง ห้าสิบ กิโลนะครับแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบขับสี่ โฟร์ เมติก ด้วยนะครับ เรามาดูเลขไมล์กันครับ หกพันแปดร้อยสามสิบแปด กิโลเท่านั้นเอง ตอนเป็นรถใหม่นะครับคันนี้อยู่ที่ สามล้านแปดแสนสามหมื่น บาทนะครับแต่คันนี้นะครับเราเอามาขายเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับรถเราทุกคันนะครับผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานของ Mercedes-Benz นะครับกว่า สองร้อย รายการ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยในเรื่องของ รถยนต์ของเราทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อแน่นอนนะครับของเราเป็นศูนย์เบนซ์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Mercedes-Benz Thailand นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ โทร ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด ครับ Line ไอ ดี บอสสุภะ บี โอ เอส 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 ยู พี เอ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากเปลี่ยนรถนะครับมา turn เป็น Mercedes-Benz หรือ Mercedes เอ เอ็ม จี ที่อยู่ทั้งหมดของคันด้านหลังผมนี้นะครับผมยินดีรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงนะครับยังไง add ไลน์ส่งรูปส่งรายละเอียดมาโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ